ระบบนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เจ้าของกิจการสามารถเป็น B ได้ แต่ส่วนอื่นๆก็สำคัญนะครับ เพราะว่าจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยแข็งแกร่ง ระบบทุกส่วนในธุรกิจนะครับก็เหมือนระบบในร่างกาย ถ้ามีระบบใดระบบหนึ่งนะครับที่เกิดหยุดทำงานขึ้นมา ก็มีโอกาสที่คนผู้นั้นนะครับอาจจะพิการหรือเสียชีวิตลงได้ เฉกเช่นเดียวกับธุรกิจเช่นกันครับ การจะทำให้ธุรกิจของเรานะครับเติบโตไปได้นั้น บุคลากรภายใต้แต่ละตำแหน่งนะครับต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ภายใต้ระบบที่ตัวเองสังกัดอยู่ ส่วนผู้บริหารนั้นจะเป็นหัวหอกที่สำคัญขององค์กรใหญ่ ซึ่งมีหน้าที่ในการทำให้ระบบการทำงานในทุกภาคส่วนทำงานร่วมกันอย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดครับ ซึ่งโรเบิร์ตนะครับเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นการลงทุนที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นมาก เพราะนักลงทุนทั่วๆไปนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปทำอะไรมากมายในแต่ละระบบมากนัก อาคารที่ตั้งอยู่บนที่ดินเปล่า ถือเป็นธุรกิจอันมีระบบที่มีผู้เช่าจ่ายค่าเช่าให้ การลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับอาจจะดูเป็นอะไรที่หนืดๆไม่หวือหวา ซึ่งก็ดีตรงที่ว่าเมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นักธุรกิจมือใหม่จะสามารถเข้าไปแก้ไขสิ่งต่างๆ โดยที่ไม่ถูกเวลามาบีบคั้นมากนัก ซึ่งในกรณีของแฟรนไชส์และการตลาดแบบเครือข่ายนะครับ ระบบต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกสร้างและเตรียมไว้อยู่แล้ว เมื่อเราจ่ายค่างวดสำหรับการเข้าร่วมธุรกิจทั้งสองแบบนี้นะครับ เราก็จะได้คู่มือในการอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับระบบต่างๆ และระบบปฏิบัติการอื่นๆ ให้เราได้เข้าใจในธุรกิจนะครับ สิ่งนี้นะครับจึงทำให้สองธุรกิจนี้นะครับเป็นธุรกิจที่แบบพร้อมใช้ หรือว่าพร้อมลงมือทำได้เลยนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับก็เลยดึงดูดให้ผู้คนอยากเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันอย่างมากมาย แต่ถ้าเราสร้างธุรกิจเองนะครับก็จะมีระบบต่างๆที่จำเป็น ซึ่งจะขอลงในคอนเทนต์ถัดๆไปนะครับ เพราะว่าจะมีระบบค่อนข้างเยอะเลย แล้วเจอกันใน System Part ทู นะครับ